รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้ใครที่คิดถึงที่เที่ยวในไทยคิดถึงอาหารอร่อยๆคิดถึงทะเลสวยๆห้ามพลาดครับเพราะวันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวภูเก็ตให้หายคิดถึงกันเลยทีเดียวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาหนีเที่ยวภูเก็ตกันครับ ร้านอาหารที่ โอ้โหจะบอกว่า ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นในชีวิตได้ไหมมาดามที่โด่งดังนั่นเอง โอ้ เสิร์ฟมา40 ปีนานไปนะฮะเชฟ
อร่อยอร่อย animal อ่ะ
รู้สึกภูมิใจในประเทศไทยไงไหนทำพิพิธภัณฑ์ใช้ได้เลยว่ะแบบ
นี่คือบ้านเก่าๆไง เออ
น่าดูอ่ะ
โหเนี่ยแหละบรรพบุรุษลีอ่ะอย่างนี้เลยนะ เสือพื้นหมอนใบมา
โอเอ๋ว
โอ้เอ๋ว
ไม่มีรสไม่มีกลิ่นไม่ต้องกินไม่ต้องกินไม่อร่อยไม่ใช่
ไม่ใช่แป้งด้วยเฮ้ย ไม่ใช่อุ้ยครั้งแรกในชีวิตที่พี่ฟุกทานโอเอ๋เหรอ
สนับสนุนโดย True 5G เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก หลังจากที่หนีเที่ยวกันไม่ได้ลงใต้กันมานานนะครับตอนนี้ก็คิดถึงทะเลคิดถึงที่เที่ยวสวยๆคิดถึงรสชาติอาหารที่จัดจ้านคิดถึงอาหารจานโปรดขึ้นมาทันทีงั้นอย่ารอช้าครับรีบบินไปภูเก็ตกันดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับต้อนรับสู่รายการหนีเที่ยวกันตอนนี้เราสองคนนะครับอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ต
ใช่ค่ะ เทปนี้นะคะจะพิเศษมากๆนะคะเพราะว่าจะเป็นเทปที่เราพามาเที่ยวภูเก็ตแบบไม่ธรรมดาเพราะเราจะตะลุยกินค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสองคนถนัดและชอบมากอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ดังนั้นตามเรามาวันนี้รับรองไม่ผิดหวังครับ
อิ่มและอ้วนแน่นอนค่ะ
แต่เราจะไปไหนบ้างนั้น ติดตามเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมนั่งอยู่ที่ อดีตจวนผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต สังเกตที่ดีๆครับว่า สวยงามขนาดไหน ตอนนี้นะฮะที่นี่เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับกลายเป็นร้านอาหารที่ โอ้โหจะบอกว่า ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นในชีวิตได้ไหม ได้ เพราะว่า มันใหญ่สุดจริงๆอ่ะจะใหญ่ไปไหน นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะได้มาเจอกับเจ้าของที่นี่เลยนะครับก็คือเขาเรียกว่ามาดามซึ่งมาดามได้บินมาจากกรุงเทพนะ เพื่อมาเจอผมในวันนี้ทำไมเป็นมาดามเป็นคนฝรั่งเหรอเดี๋ยวไปถามมาดามกันอ่ะตามผมมาเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่กับคุณจอยเรียบร้อยสวัสดีครับคุณจอยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะฮะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
คุณจอยผมถามนิดนึงคือที่นี่เนี่ย Blue Elephant เป็น
ค่ะ
คือผมอะคุ้นกับ Blue Elephant ที่กรุงเทพ
ค่ะ
ก็หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
สวยๆเหมือนกันบ้านทรงเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเป็นสาขาที่เท่าไหร่ละฮะ
จริงๆ Blue Elephant ที่ภูเก็ตเป็นสาขาน้องสุดท้องค่ะ เปิดมาตั้งแต่ปี 2010 ตอนนี้ก็ 10 ปีพอดี
โอ้โหเป็นร้านที่ยิ่งใหญ่
ใช่
ดูจะลงทุนมหาศาลเลยนะเนี่ย
ค่ะ ลงทุนค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือเจ้านายที่เป็นเจ้าของอะคือต้องเล่าก่อนว่าเจ้าของอะค่ะ
อืม
ภรรยาเป็นคนไทยซึ่งเป็นเชฟที่ทำอาหารเองซึ่งเดี๋ยวคุณฟุกจะได้ไปดูเชฟทำอาหาร
อ๋อนั่นคือมาดาม
ใช่ค่ะ
โอเคเข้าใจละ
แล้วก็
ผมก็ยังงงว่าทำไมถึงเรียกว่ามาดามก็เพราะว่าภรรยาของฝรั่งเขาก็เลยเรียกกันว่ามาดามแต่มาดามเนี่ยเป็นเชฟด้วย
สามี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเชฟด้วยค่ะ
โอเคเข้าใจละ
แล้วก็สามีเป็นชาวเบลเยียมซึ่งก่อนที่จะมาทำธุรกิจร้านอาหารนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องค้าขายของเก่าพวก antique มาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณฟุกเห็นในบรรยากาศร้านเนี่ยคือหนึ่งนอกจากบ้านยังจะเก่าแล้วยังจะมี
อ๋อ อ่า ของก็เก่า
สิ่งตกแต่งที่ยังเป็นของเก่าด้วย
อาหารก็เก่าเนาะไม่ไม่
อาหาร มีอาหารโบราณแล้วก็มีอาหารที่แบบเป็นใหม่ๆที่แบบเป็นครีเอทีฟก็มีค่ะมีผสมผสาน
<laughs> อ๋อ มีอ่ะแล้วเนี่ยผมเห็นโอ้โหมีเยอะมากเลยนะเนี่ยอันนี้คือขายทั่วโลกเลยป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเครื่องแกง ขายทั่วโลกตอนนี้มี30กว่าเกือบ40แล้วค่ะ
สุดยอดอ่ะ
ใช่มีไปทั่วโลก
คือ
จริงๆต้องขอบคุณช่วงโควิดเพราะว่าทำให้ธุรกิจออนไลน์ขายดี
กลายเป็นดี
ใช่เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยคนสั่งเยอะมากใช่ค่ะ
หุยดีจังเลยทำไม Blue Elephant
คือสมัยก่อนตอนเปิดร้านเมื่อคือร้านเนี่ยเปิดมา40ปีแล้ว
ครับ
ค่ะต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนเนี่ยคนพอนึกถึงประเทศไทยอ่ะก็จะนึกถึงเอ๊ะแบบธงชาติไทยสมัยก่อนนะคะจะมีรูปช้างอยู่ในธงชาติ
เออจริง
อย่างนั้นก็เลยจะใช้เป็นช้างแล้วก็ส่วนสีน้ำเงินก็คือว่าคือคนไทยสมัยก่อนก็จะ
ก็เลย สีแบบไฮโซอะเนอะ
สีใช่ค่ะ
สีรอยัล
ใช่ใช่
สีน้ำเงินเข้าใจแล้ว blue blood ดูแบบดูดี
ใช่แล้วก็สมัยก่อนตอนที่เปิดร้านแรกๆอะค่ะร้านอาหารไทยในคือสาขาแรกเกิดขึ้นที่เบลเยียมนะคะ
นะครับ ครับ
ตอนแรกๆเนี่ยมีร้านอาหารไทยมีแค่ของเราเป็นร้านที่สอง เปิดเป็นร้านที่2ของเบลเยียมแล้วก็หายากมากแล้วก็คือเชฟกับสามีอะค่ะก็คือรักษาสูตรดั้งเดิมคือจะไม่มีการแบบต้มยำกุ้งใส่มะเขือเทศ
เข้าใจ
จะไม่ใช่คือจะใช้วัตถุดิบที่เป็นอาหารไทยจริงๆแล้วก็
คือเวลาเราไปกิน Blue Elephant ที่ไหนก็ตามก็จะเป็นรสไทยแท้ว่างั้นเถอะ
เป็นไทยแท้ใช่ค่ะ
อันนี้ดีเพราะว่าโอ้โหหลายที่มันไม่ไหวจริงๆ
ใช่
ไปฝรั่งหน่อไม้มาจากไหนวะเต็มไปหมดเลย
ใช่ ค่ะเดี๋ยวเชฟเตรียมอาหารเอาไว้สำหรับให้ลอง
โอ้เหรอครับ
ดูค่ะกำลังเตรียมอยู่เลยค่ะง่วนอยู่ในครัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือมาดามที่โด่งดังนั่นเอง
เชฟนูรอค่ะ
เชฟอะไรนะครับ
เชฟนูรอค่ะ
นูรอโหที่ผมเห็นครัวของเชฟแล้วยิ่งใหญ่มากเลยครับนี่คือเชฟกำลังจะทำอะไรครับเนี่ยอันนี้
อ๋อเราจะทำปูฟลองเบค่ะ
ฮะอะไรนะฮะ
เนื้อปูผัดพริกเกลือ
ฟังดูดี
แห้งค่ะ
เนื้อปูผัดพริกขี้หนูแห้ง
ค่ะเดี๋ยวเราทำให้ดูนะคะ
เฮ้ยชอบมากอุ้ยตายละชอบเลยอ่ะแค่พูดก็ชอบละเพราะเป็นคนผมอ่ะชอบกินปูผัดพริกขี้หนูพอดีเลยอันนี้ผมชอบมาก
สาหร่ายพวงองุ่น
ชอบมากเลยอันเนี้ย
อันนี้เราก็ใช้คาเวียร์ค่ะ
โอ้ไฮโซ
ฟาร์มค่ะ
แล้วเชฟเอามาทำอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้ทำ scallop นะคะเรามากรอบมาเซียแล้วก็
โอ้โหหอยเชลล์ของเชฟตัวใหญ่มากเลยครับ
ใช่ค่ะมังกรเจ็ดสีค่ะ
โอ้โหอันนี้เป็น lobster เป็นภูเก็ต lobster นะครับแบบนี้ผมไม่กวนเชฟแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปรอทานครับ
ได้ค่ะ
ตื่นเต้นมากดูดีมากเลยเชฟ
โอ้โหน่าทานมากเลยค่ะ
ทำอาหารพิเศษมาให้ชิมของไทยค่ะกระเทียมดำไข่ปลาคาเวียร์
โอ้โห
แล้วก็ abalone sauce
ว้าว
ดูดีสวยงามมากเลยครับเชฟโอ้โห
ขอให้ทานให้อร่อยนะคะ
อร่อยกินแล้ว
เข้ากันแบบไม่น่าเชื่อเนาะพี่ปุ๊
อืม
ทอดกุ้งมังกรนะคะ
โอ้ดูดีมาก
กับสาหร่ายพวงองุ่น
ว้าว
ซึ่งอันนี้แบบว่าเมื่อกี้แอบไปดูในครัวมาชอบอันนี้มากอยู่แล้ว
ค่ะ สาหร่ายพวงองุ่นค่ะ
ใช่ค่ะเป็นของเด่นของทางภาคใต้
ใช่
เราใช้วัตถุดิบของเด่นของที่นี่เลย
ก็คือกุ้ง
ฮะ
ใช่ค่ะกุ้งมังกรนะคะแล้ว
มังกรใช่ไหมคะ
อ่า
ก็สาหร่ายพวงองุ่น
เพราะว่ากุ้งมังกรภูเก็ตเราไม่เหมือนที่ไหนเนาะ
ไม่ใส่รสชาติแบบหวานแน่นค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะน่าทานมากจนต้องถ่ายรูปก่อนเลยขอถ่ายก่อนแหม
ทานให้อร่อยนะคะ
มันยิ่งใหญ่มากเลยอันเนี้ย
กุ้งมังกรเจ็ดสีนะภูเก็ตเรา ดีจริง
เป็นเมนูวันวานยังหวานอยู่ของ
อ๋อ
Blue Elephant นะคะไก่เป็นนุ่มเบญจาสเต๊ะซอสอัลมอนด์
โอ
ตับห่านซอสมะขาม
้ โอ้โห
พิเร mashed potato
โอ้โหนี่คือมีสองอย่างอยู่ในจานเดียวเลยนะคะมีทั้งสเต๊ะแล้วก็ตับห่าน
ค่ะเป็นเมนู ค่ะเมนูเป็นเมนูเด่นของ Blue Elephant เลยค่ะที่ขายที่กรุงบรัสเซลส์
อุ้ยแต่ดูดีมากเลยค่ะ อ๋
อ๋อ
เราเลยตั้งชื่อว่าเมนูวันวานยังหวานอยู่
อ อ๋อนี่ทุก
ครับ
ขอบคุณ
อย่างมีที่มานะคะ ดีเลยอะค่ะ ชิมฟัวกราไปนะคะ คือมันกรอบนอกเบาๆอะแล้วก็สุกกำลังดีเลยอะปกติพี่ปุ๊กเป็นคนไม่กินฟัวกราเลยอ๋อ
ไม่อันนี้อร่อย
จริงเหรอ นี
ไม่
่
ใช่ว่ากินได้เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบใช่ไหม
ค่ะ ถ้ากินได้นี่ต้องอร่อยเลยอะเพราะปกติพี่ปุ๊กไม่กินเลยจริงๆ
ก็อร่อยแล้วใช่ ปกติไม่ชิมด้วย ไม่ค่อยชอบชิมเพราะว่าไม่ค่อยรอดอันนี้กินได้แล้วก็รอด
ตัดเลี่ยนฟัวกราด้วยมะม่วงอะดีเลยอะแล้วเมื่อกี้พี่ปุ๊กบอกว่าสเต๊ะอร่อยมากใช่ไหม
ใช่
กินเร็วมากอะลีกินไม่ทันเลยค่ะ
มันนุ่มมาก คือมันนุ่มมากมันนุ่มแบบไก่มันดีมาก
<laughs> จานนี้ดีมากเลยค่ะ
ดีเนาะชอบจานนี้ดีมากเหมือนกัน
ดีเลยดีเลย นี่นะคะ เมนูที่ทานวันนี้นะคะ คือเป็นรวมเด็ด แล้วก็เราเป็นคนแรกที่ได้ทานในสาขานี้ใช่ไหม นั่นแหละ ฉะนั้นถ้ามานะคะ นึกอะไรไม่ออกก็รวมเด็ด <laughs> ใช่ไหมพี่ฟุก
ครับ
ง่ายดี หรือว่าจะสั่งแยกก็ได้เนาะ
อ่า
เสิร์ฟ คอร์สสุดท้ายนะคะ
อุ๊ย อันนี้ดูสวย โอ
มาเป็นอย่างนี้เลย
้
เราต้องการโปรโมทประเทศไทยโดยใช้มะพร้าวเป็นตัวสื่อค่ะ และเป็นแกงเขียวหวานเนื้อ
โอ้
โอ้
ริบอาย
ของโปรดเลยนะคะ แกงเขียวหวานเนื้อเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็อันนี้คือ
แกง อันนี้เป็น ปูค่ะปูผัดพริกขี้หนูแห้งกระเพรา
โอ้ ของโปรดทั้งนั้นเพราะเป็นคนชอบกะเพราแล้วก็แกงเขียวหวานค่ะ
ขอบคุณ อ๋อเหรอคะ โอ้ว้าว
ครับ
แล้วก็ชอบเนื้อและชอบปู
และใช้เนื้ออย่างดีของริบอายของไทยค่ะ
โอ
อืม้
เยี่ยมเลยแล้วสวยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูดีมากเลยอ่ะ
ค่ะ
เลิศอ่ะ ดูดีมากอ่ะเนี่ยปูสดเลย เนื้อนิ่มนะ
อืมดี
เวลาคิดถึงอาหารจานโปรดแล้วได้กินเนี่ยมันฟินสุดๆเลยนะครับ
อันนี้นะคะพิเศษเลยนะคะคัสตาร์ดมะพร้าวนี่ก็ทำมา 40 ปีที่แล้ว
เหรอครับโอ้แล้วเพิ่งเอามาเสิร์ฟอะฮะ40
Sorry
ปีนานไปนะฮะเชฟ
ไม่ใช่ เราเสิร์ฟอยู่แต่ว่าวันนี้
อ๋อ
ขอนำเสนอนะคะเพราะที่ฉันอยู่เบลเยียมก็เลยนำ
ครับ
ช็อกมูส
อื
ของเบลเยียมมาด้วยผสมในเราจะเสิร์ฟในมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะมะพร้าวเผาแต่ที่เบลเยียมเราจะใช้มะพร้าว
ม อื ม
puree แทน
โอ
ครับ
้
ก็ขอให้แบบ หวานละมุนกับอาหารจานนี้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้สวยแล้วก็ดูดีฮะดูดี
ค่ะ
ดูดีจริงๆ
เลยอันนี้ ครับ
อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นเชฟผู้หญิงก็ต้อง
จนต้อง
present ความ
สวยง
สวยงาม
หวานๆนิดนึง
าม
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณนะคะที่มาที่ Blue
ขอบคุณเชฟมากๆ
ขอบคุณมาก
Elephant ขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
พี่ฟูต้องชอบตัดมันดีอ่ะ พี่ฟูไม่ชอบได้ไงอ่ะ ใช่ไหมคะ
คัสตาร์ดมันดี
ใช่ไหม
จริงอร่อย อร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยโดด
อร่อยอร่อย animal อันเนี้ย
อันนี้อร่อยโดดค่ะ ใครมาต้องชิม
เออ
ถ้าเกิดชอบสายหวานนะ
เอออร่อยอันเนี้ยอร่อย
ถ้าเกิดใครอยากมาแบบเรานะคะ ก็นี่เลย Blue Elephant ค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย
True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า
ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
หลังจากเมื่อกี้นะคะ พวกเราทานกันอิ่มแล้วนะคะ ได้เวลาเดินย่อยค่ะ
ซึ่งเราก็นั่งรถมาไม่ได้เดิน
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเรากำลังจะเดิน
ใช่ข้างใน
ข้างในค่ะที่นี่นะคะที่พามาวันนี้นะคะ
ครับ
คือพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวค่ะ
และไทยหัวคืออะไรฮะ
มันคือพิพิธภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวจีนในจังหวัดภูเก็ตค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไทยหัวแปลว่าอะไร
ครับที่นี่เป็นอดีตโรงเรียนสอนภาษาจีนครับนะฮะชื่อว่าภูเก็ตไทยหัวไทยหัวหมายถึงไทยจีนนะครับไทย
อ๋อ
คือคำว่าไทยหัวเนี่ยมันแปลว่าไทยจีน
กับจีน ใช่ครับหัวคือจีนนะครับไทยก็คือชาวไทยนะครับไทยกับจีนนะครับ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยเข้าใจละ
ภูเก็ตไทยหัวก็คือภูเก็ตไทยจีน
ไทยจีน
ไทยจีนใช่ครับ
เขาถึงมาบอกว่าดูว่าวิถีชีวิตของ
ของคนจีนครับ
ชาวจีนที่อยู่ในเมืองไทยที่อยู่ในภูเก็ต
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเป็นยังไง
เป็นอย่างไรใช่
ก็
ใช่ไหม
ครับ
เลยเปลี่ยนจากเมื่อก่อนนี้เป็นโรงเรียน
เป็นโรงเรียนใช่ครับ
และอันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพิพิธภัณฑ์แทน
ใช่ครับ
อ๋อนี่เรากำลังเดินอยู่ในจะไปเดินอยู่ในห้องเรียนต่างๆเลย
นี่คือเด็กชายเหรอ
นี่เด็กวาดเหรอ
เฮ้ย
เก่งมาก
นี่แบบเดินเข้ามานึกว่าจะต้องเป็นแบบมือโปรผู้ใหญ่ ปรากฏ
เด็กชาย
ช็อกเลยอ่ะคนเราพรสวรรค์แน่นอน
ก็ในแต่ละส่วนเนี่ยจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตของคนจีนในภูเก็ตมีทั้งหมด14ห้องนะครับที่นี่นะครับนะ
มัน โอ้
มีเวลาน้อยแล้วแบบว่าห้องไหนห้าม
เก่ง
ข้างบนเลยครับข้างบน
พลาดบ้างคะ อ่ะงั้นเราไปข้างบน
นะครับชั้นบนครับ
ข้างบน
เมื่อกี้แอบดูข้างล่างไปแล้ว
บนเลยครับ อ๋อครับใช่ครับข้างบนครับข้างบนจะมีวิดีทัศน์ชมครับ
นี่คือบ้านเก่าๆไง
รู้สึกภูมิใจในประเทศไทยไงเดี๋ยวทำพิพิธภัณฑ์ใช้ได้เลยอะแบบน่าดูอะ
บ้านแต่ละบ้านคลาสสิกมากเลยอ่ะอันนี้เป็นโชว์บ้านสวยๆนี่ไง นี่เส้นทางพญามังกรจ้ะ
เฮ้ย ห้องนี้ผมชอบแน่ๆเพราะอะไรรู้ไหมมันเย็น
เย็น
ครับ
ให้คุณผู้ชมรู้ไว้ก่อนว่าเราเดินเข้ามานี่มีแอร์ฉ่ำเลยฉ่ำนะฮะเท่านั้นไม่พอเรายังได้ขับเรือด้วยแล้วเราสามารถกด
เย็นเย็น ต้องกดใช่ไหมคะ
ครับมันจะมีภาพยนตร์นะครับจะมี
รอดูครับพี่รอพี่
เส้นทางพญามังกร เหมือนขับเรือหรือยังไงคะ
ใช่ครับเป็นการขับเรือครับ
เสือผืนหมอนใบมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นโอ้เนี่ยแหละบรรพบุรุษเรียอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
เสือผืนหมอนใบมาโอ้
อวยก็เป็นอวยด้วย
เอ้านี่
ครับ
กากีนะ
กากินะ
เมื่อปีพุทธศักราช 700 หรือคริสตศตวรรษที่
เฮ้ยได้ feel อ่ะมันเหมือนแบบเราฟังไปด้วยแล้วเราขับเรือไปด้วย
2บนแผนที่ของนักบุญชาว
แล้วไอเดียเขาดีตรงที่ว่าเขาอะโปรเจคเตอร์ฉายไปเป็นเหมือนเรือใบ
เอ
ใช่ไหม
อจริงด้วย
นี่เรือใบใช่ไหมครับตั้งใจ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าทำไมมันถึงเบี้ยวๆไงตอนแรกเพราะเขาตั้งใจ
โล้สำเภามา
คนพากย์เสียงก็ใช้ได้ เออไหมมันดูตื่นเต้นดิเขาพากย์ได้ตื่นเต้นนะ
มาลองดูเกร็ดชีวิตครอบครัวนายเหมืองภูเก็ตอ๋อเขาใช้ชีวิตอย่างนี้อันนี้ครอบครัวนายเหมืองนะคะ
อ่า สมัยก่อนเนี่ยเขาห้องน้ำเนี่ยคนจีนก็ชอบถือว่ามันไม่ดีเพราะสมัยโบราณเนี่ยมันเหมือนฮวงจุ้ยไงสมัยโบราณเนี่ยมันถึงได้ห้องน้ำอยู่นอกบ้านหมด
ค่ะ สมมตินะนอนอยู่ใช่ไหมนอนอยู่โอ้ปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่โอ้ปวดอึปวดอึปวดอึเดินเข้าไปเดิน
โอชี ตกบันไดตาย
ออกมา
ผมพี่การันตีตกบันไดตายก่อน
เดินออกมาอีกนิดนึงอยู่นะมาในสวนก่อนนะคะแล้วก็ได้เข้าห้องน้ำพี่ฟูก็เขาอยู่กันมาได้อย่างนั้นแสดงว่ามันได้
เดินไปสวนปุ๊บงูกัด การันตีเลยไม่มีทางรอด
พูดถึงพอสังเกตดีๆนี่มันเห็นชัดเลยนะคะอันนี้ก็คือแบบห้องนอน นี่เอ๊ะสงสัยมีคนมาหรือเปล่าเขาแอบมีช่องที่บนห้องนอนด้วยนะเพื่อจะดูว่ามีแขกมาหาหรือเปล่าแขกมาหาคุยงานตรงนี้ นี่มีผู้หญิง ก็แอบดูอยู่ในนี้ นี่อันนี้ก็เป็นผู้หญิงไหว้เจ้าอยู่นะคะ แล้วก็นี่ลิไม่ได้เดานะเขาเขียนจริงๆนะที่พูดมาทั้งหมดนี้เรื่องจริง เสร็จแล้วเนี่ยพอข้างบนก็เป็นห้องนอน โอ้โหคิดมาแล้วเลยนะมีรูแอบดูด้วย ร้านเก๋ๆมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลย คาเฟ่นี้นะคะอยู่ติดพิพิธภัณฑ์เลยนะคะเดินมาได้เลยก็คือส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์นะคะซึ่งทีเด็ดนะคะถ้าใครอยากตามรอยนะคะก็คือนี่เลยเมนูนี้นะคะคือโอ้เอ๋โอ้เอ๋น้ำผึ้งมะนาวนะคะทางจังหวัดเนี่ยเขาเลือกให้เอาเมนูนี้มาขึ้นโต๊ะเสวยสมเด็จพระเทพตอนที่สมเด็จพระเทพเสด็จที่พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวค่ะนี่เลย เมนูนี้ เดี๋ยวลีจะสั่งมานะคะ นี่นะคะโอเอ๋ว
ไม่รู้จักเลย
อันนี้นะคะ
เหมือนมะม่วงแต่ไม่ใช่
อ่าคล้ายๆมะม่วงค่ะอันนี้จะเป็นเมล็ดของเขาเลยค่ะตัวนี้ค่ะ
ถ้าใครยังไม่รู้นะคะโอเอ๋วเนี่ยเป็นหนึ่งในขนมพื้นเมืองภูเก็ตเนาะใช่
อันนี้คือเมล็ด
เมล็ดของผลโอเอ๋วนั่นเลยค่ะ
ไม่มีรสไม่มีกลิ่นไม่ต้องกินไม่ต้องกินไม่อร่อย
ไม่ใช่แป้งด้วยเฮ้ย ไม่ใช่คือความรู้สึกเหมือนมันคล้ายๆวุ้นที่แบบเป็นแป้งไงแต่มันไม่ใช่ สุขภาพดีกว่าเพราะมาจากผลไม้เป๊ะๆ
อ่าใช่ น้องลีตัก
รู้สึกดีขึ้นยัง
รู้สึกดีอยู่แล้วมันดูน่าสดชื่นอ่ะต้นละ
ยังไม่ลองค่ะ
โอ้ย
จ้า
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
ว้าวโอ้เอ๋วเหรอคะ
งั้นขอจานแบ่งกับช้อนเพิ่มหน่อยนะครับ
ค่ะ
เบนฟริสเบนฟริส
นี่โอเอ๋โอเอ๋เป็นวุ้นอย่างนี้
สั่นด้วยสั่นด้วย
อุ้ยครั้งแรกในชีวิตที่พี่ฟุกทานโอเอ๋เหรอ
พี่ก็ไม่รู้ว่าเคยกินหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีใครเคยบอก
น่าจะเคยนะ
สมมติเรากินวุ้นอันหนึ่งซึ่งเขาทำจากโอเอ๋เขาไม่ได้บอกเราก็ไม่รู้ไง
สดชื่นมากเลยเนาะ
เออ
แล้วมันไม่ได้หวานเกินด้วยอ่ะ
เขาบอกว่ามันไม่มีแคลอรี่ นี่หมายถึงตัวโอเอ๋นะฮะอันอื่นนะมีโอเอ๋ว
โอเอ๋ว น้ำกุหลาบบวกกับแตงโมและโอเอ๋ว
โอเอ๋วอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างใต้ค่ะ
อ๋อ
นี่เป็น
อืมปากแบบ
ปากเป็นรสกุหลาบเลยปะ เฮ้ยหอม พูดจริง เฮ้ย
หอมมาก
เฮ้ย
ปากหอมมาก โอ้อร่อย
น้ำกุหลาบมันหอมแบบไม่หวานเกินไปด้วยอ่ะ นี่อันนี้เป็นอีกรสค่ะเมื่อกี้ที่อ่านเมนูแล้วอยากทานนะคะโอ้เอ๋วลำไยต้มเองค่ะไม่หวานมาก
แน่เลยว่ะ เออหกแล้ว จริงๆหาลองนี้ work นะ เออ
เพิ่งเข้าใจ
ว่าโอเอ๋วเป็นไงใช่ไหม
อืม มีความเหมาะกับ อากาศบ้านเราจริงๆฮะ อืม ดี
เฮ้ยนี่ไม่ล้อเล่นนะคือ ไม่ได้อวยเลยเพราะอันนี้คือเราก็เดินมาเพราะว่าเห็นมันเก๋ดีนะคะแล้วก็แบบ โอเอ๋วเท่าที่กินมาทุกอันอะทุกรสโอเคแบบดีอะค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรที่หวานเกินไปที่แบบหวานแสบคออะแล้วก็แบบสดชื่นมากเลยอะ
จริง
อันนี้นะคะจะต่างออกไปนะคะเพราะว่านี่ที่เห็นเนี้ยเป็นข้าวเหนียว กี่จางนะคะมันจะคล้ายๆข้าวต้มน้ำวุ้นที่เรารู้จักแหละแต่อันเนี้ยคนจีนเขาเรียกว่ากี่จางก็คือเป็นข้าวเหนียวนะคะแล้วก็มากับน้ำลำไย น่าทานสุดๆส่วนอันนี้นะคะเป็นรสกาแฟสดค่ะและที่นี่เขาก็บอกว่าเขาเป็นกาแฟสดเลยสำหรับคุณผู้ชายนะคะที่อยากจะมาเดทหรือมากับผู้หญิงแล้วไม่ชอบรสหวานก็เป็นรสกาแฟก็ได้เขาบอก แหมคุณผู้ชายต้องลองแล้วล่ะ มันต่างจากข้าวต้มน้ำวุ้นตรงที่ ข้าวต้มน้ำวุ้นมันจะเหนียวกว่า นี่นะคะชิมโอเอ๋วมาเกือบทุกรสแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่หยุดค่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามีน้ำมะม่วงเบานะคะเป็นทีเด็ดของที่ร้านนี้นะคะพิเศษเพราะว่าเป็นมะม่วง3ฤดูนะคะมาปั่นด้วยอะครั้งแรกกับการกินน้ำมะม่วงเบาปั่น หอมมากเลยอะ ดีงามอะเปรี้ยวๆหวานๆไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้ครับ สายกินสายอาหารห้ามพลาด เพราะว่าเรามีโครงการคิดถึงอาหารจานโปรดที่รวบรวมเอาเส้นทางท่องเที่ยวเชิงอาหาร ที่ครอบคลุมทั้ง 5 ภูมิภาคกว่า 1,000 ร้านอาหารที่เข้าร่วมแคมเปญเพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกิดการท่องเที่ยวภายในประเทศ ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มใหม่ ชาวหนีเที่ยวกันนะครับ สามารถเข้าไปลงทะเบียนสั่งจองคูปองในราคาพิเศษที่ใช้แทนเงินสดมูลค่า 200 บาท ในราคาเพียง 100 บาทเท่านั้น กับร้านที่ร่วมโครงการนะครับ สามารถเข้าไปสั่งจองคูปองและดูรายละเอียดได้ทาง Line Official และลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของโครงการครับ ความสนุกของภูเก็ตยังไม่หมดแค่นี้มาทั้งทีต้องให้หายคิดถึงกันไปเลย เสาร์หน้ามาตะลุยหาที่เที่ยวที่กินกันต่อนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตู้หยุดทำไมอะคะ
รอคิวสั่งโอเต้าอยู่ครับ
ศูนย์รวมแห่งขนม
มีทั้งขนม มีทั้งโดนัทด้วย เห็นเลย
งงใช่ไหม
เห็น
เห็นใช่ปะ
มีขนมมีโดนัทด้วย
นี่ลึกมากนะคะ เหมือนเวลาเราดูในหนังอะที่แบบว่าถ้าใครตกไปนี่ขึ้นไม่ได้อะลึกจริง
เออ อันนี้
อันนี้กินได้เรื่อยๆ
signature ของร้านที่อีกทีนึง
ปูยงไฮ
เก่งมาก
แปลว่าอะไรไม่รู้
อร่อย